สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับพาทัวร์จัดให้ ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้ววันนี้จะทำเครื่องดื่มร้อนมากๆ กี่องศา Hvor mange? Hvor mange grader? เอ้ย Hvor mange เลย
28 nu.
28 29วันนี้เรามาดื่มน้ำผลไม้เย็นๆชื่นใจ ที่ใส่เข้าไปในนี้คือตัวการ์ตูนเขาเรียกอะไรนะก็
Vingummi og bamser.
Vingummi
Bamser.
Bamser อ่ะหันไปทางนู้น <laughs> อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อกันอ่ะหันไป หันไป น่ารักน่ารักเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะเรามาเปิดน้ำได้ ใส่เข้าไปแล้วนะคะ น้ำเย็นๆ ร้อนมากๆ ไม่ได้ไปซื้อแตงโมให้ เอ้า ตุ๊กตาก็เลยหายหมด น้ำผลไม้ น้ำสตรอเบอรี่น้ำสตรอเบอรี่ เทลงไปอีก มันลอยอยู่ในนี้ <laughs> หมีน้อยตายแล้วหมีน้อยหมีน้อยตายแล้ว แล้วก็ใส่ เราไม่มีช็อตใส่นะ เราไม่มีช็อตใส่อ้าว Skål เปรี้ยวๆหวานๆเอาหายไปหมดแล้วการ์ตูนเราหายไปหมดแล้ว เราไม่มีอะไรคนนะ <laughs> ทุกคน ไม่ได้เอาอะไรมาคน ไม่เป็นไรอันนี้ก็ดื่มได้อ๋อมีลิปสติกถ้ามีช็อตใส่สักนิดก็คงอร่อยนะทุกคนเรามากินด้วยกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะไปจ้ะทุกคนไปดูว่าพาทำอะไร ไม่ได้ทำหรอก อ้ายเป็นคนทำ แค่ นี่ ตัก เรียกอะไรนะคะทุกคน ตักขยะ ขุดดินตรงนี้ เพื่อที่จะ ใส่ถังขยะเนี่ยถังขยะ 4-5 ถังเนี่ย เขาให้มาใส่ตรงนี้ เราก็เริ่มต้องขุดมี5 ถังถังแดงด้วย ไม่แยกขยะที่นี่ เขาทำระบบแยกขยะเขาก็เลยต้องให้เรา มาขุดเดี๋ยวจะขุด ดูแต่ว่าไม่น่าจะได้ขุดได้นะเพราะว่า น่าจะได้เป็นอ้ายขุดน่ะดูพาทัวร์แต่งตัวก่อน <laughs> พาทัวร์แต่งตัวก่อนนะ สิบลงตาย ไม่น่าจะเหมาะเท่าไหร่นะคะทุกคน ก็เลยต้องให้อ้ายทำ <laughs> ขอเขาอยู่กับเป็นกำลังใจให้ก็ช่วยรื้อช่วยอะไรนั่นแหละแต่ขุดน่าจะขุดแต่ไม่แน่อาจจะไปช่วยแกขุดมั่งเราต้องช่วยกันเนาะ ยกปูนก็คืออ้ายทำแต่แรกแล้วมาสร้างภาพเฉย เป็นเด็กน้อยก็ไม่ใช้แรงงานเด็กน้อยไง ผมสั้นเขาไม่ให้ใช้แรงงานเด็กน้อยเขาก็เลยนั่งอยู่ นั่งเฉยอ้ายก็นั่งพักอยู่นู่นไงคลิปนี้พาทัวร์ก็แค่นี้ก่อนนะคะพี่ๆน้องๆทุกคน ที่จริงก็อยากไลฟ์สดแหละแต่ว่าไม่ได้ไลฟ์สด ก็เลยต้องขอคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนเจอกันคลิปใหม่นะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย